สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ สิ่งที่ขัดขวางการเจริญเติบโตทางการเงินของคุณคืออะไร นะคะ พลังงานแบบใด ที่ขัดขวางนะคะ การเติบโตทางการเงิน พลังงานนะคะ คุณจะเห็นถึง ความที่อย่ายึดติดหรือว่าเข้มงวดกับตัวเองจนเกินไปนะ หรือว่า บางครั้งนะคะ พลังงานของความตึงเครียดนะคะ การครุ่นคิดคุณอาจจะแบบ เอ่อ คิดวางแผนมากนะคะ หรือว่ามีเขาเรียกว่ามีกฎเกณฑ์กฎระเบียบบางอย่างนะคะ ที่เข้ามาทำให้เกิดความตึงเครียดมากจนเกินไป พลังงานที่อาจจะยึดติดนะคะ ต่อคำว่าการเงินหรือว่าในเรื่องของเงินทองมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายจ่ายรายรับใดๆก็ตามนะ พลังงานที่อาจจะยึดติดนะคะ เสพติดจนมันทำให้เกิดความเหมือนโหยหานะคะ โหยหาพยายามที่จะตามล่านะคะ บางอย่างยิ่งตามก็ยิ่งหนีหายนะคะ พลังงานที่อยากจะให้ปรับนะคะ เหมือนเป็นพลังงานที่ว่ายอมรับนะคะ ยอมรับเข้าใจสถานการณ์ ปล่อยให้ เงินนั้นนะคะ เหมือน หยิบยื่นหรือว่าเป็นโอกาสที่จะเหมือนถูกส่งต่อมาหาคุณ นั่นคือการทำใจให้สบายนะคะ เต็มที่ไปนะคะ กับ กับหน้าที่ ที่คุณทำอยู่นะ ส่วนในเรื่องของตัวเงินนั้นนะคะ คือเป็นพลังงานที่เรา เหมือนอย่ายึดติดจนเครียดนะคะ เป็นพลังงานที่อาจจะมองว่า บางครั้งอะค่ะ หาหนทางหรือว่าจดจ่อมากนะคะ จนเราเหมือนไม่มีพื้นที่ให้กับใจที่เบาสบายค่ะ มีพลังงานของโอกาสทางการเงินนะคะ ที่อาจจะมีข้อเสนอการหยิบยื่นเงินก้อนนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นโอกาสที่เราอาจจะพิจารณาเพิ่มเติมนะคะ ว่าคุ้มหรือไม่ เป็นโอกาสที่จะมีเข้ามาเรื่อยๆหรือเปล่านะคะ จะทำยังไงให้สามารถที่จะได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่อง มองเห็นพลังงานความตั้งใจที่ดีเยี่ยมมากๆค่ะ การเหมือนต้องการความสมบูรณ์แบบ พลังงานที่บางครั้งนะคะ อาจจะแบบหลงไหลหลงลืมมีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัตถุ หรือว่าการจับจ่ายไปกับบางเรื่องนะคะ ที่เหมือนเพื่อเป็นการทำให้ตัวเองมีความสุข หรือ เป็นการเสริมสร้างบางอย่างนะคะ มากเกินไปหรือไม่ นั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบเรามาลองพิจารณาดูนะคะว่า แม้แต่เอ่อบางเรื่องนะคะ ที่อาจจะยังไม่ได้จำเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่เรามองว่า เออ เหมือนมันต้องทำอ่ะ มันต้องมีน่ะ เพื่อที่ให้ อ่า รู้สึกสมบูรณ์ เพื่อที่ให้รู้สึกมีพร้อม เพราะนั้นความสมบูรณ์แบบเนี่ยนะคะ ก็บางครั้งนะคะ อาจจะเป็นตัวที่จะฉุดรั้ง หรือว่าทำให้เรานะคะ อยากได้หรือว่าอยากมีสิ่งที่บางทีมันอาจจะเกินจำเป็นจนเกินไปนะ เพราะคุณจะเห็นเนี่ยพลังงานของความสมบูรณ์แบบ พลังงานของความสุขที่อาจจะบางครั้งนะคะ เราหลงลืมไปนะคะ ว่าเราอาจจะต้องให้ความสำคัญกับในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนหรือไม่ พลังงานที่เมื่อใดก็ตามถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มมีทางออกทางแก้หรือว่ามีช่องทางทางการเงินนะคะ อยากโอเคแหละ มีความสุขได้ แต่อยากที่จะให้คอยพิจารณาไว้ด้วยนะคะว่าเราจะต้อง เอ่อ ไม่รู้สึก ชะล่าใจจนเกินไปนะคะ จะทำยังไงให้มันยืนยงมั่นคงนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงลบ พลังงานที่เปรียบเทียบอะนะคะว่าการเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ แม้จะเพียงน้อยนิดนะคะ แต่ก็ยังทำให้เราเหมือนได้มีนะคะ เอ่อ เมื่อยามจำเป็นเราอาจจะได้ใช้ เพราะนั้นก็อาจจะเป็นพลังงานที่แนะนำนะคะว่าไพ่เหมือนอยากจะให้คุณอาจจะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ อาจจะหยอดเหรียญทีละเล็กทีละน้อย หรือว่า เอ่อ ลงทุนกับบางอย่างนะคะ ที่แม้เพียงกำไรเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ามันก็ถือเป็นการสะสมที่ดี เนี่ยค่ะ เปรียบเทียบพลังงานน่ะนะคะว่าบางครั้งเราหมดไปกับอะไรที่อาจจะเหมือนมันดีต่อใจ นะคะ หรือว่า ทำเพื่อเติมเต็มใจตัวเองมากจนเกินไปหรือเปล่า มันอาจจะเป็นความสุขเพียงชั่วขณะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้ไม่น่าเลยหรือเปล่า ขอดูพลังงานเพิ่มเติมสิคะว่ามีอะไรอีกที่อาจจะฉุดรั้งนะคะ การเจริญเติบโตทางการเงิน การเป็น ความเขาเรียกว่าพลังงานนะคะ ความมีใจที่อบอ้อมอารีช่วยเหลือนั้นเป็นสิ่งที่ดี ใจดีนะคะ แต่ทีนี้บางครั้งเนี่ยค่ะ ความใจดีมากจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียนะคะ หรือว่าใช้จ่ายอะไรออกไปมากจนเราอาจจะรู้สึกว่า เออ บางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นหรอก แต่เพราะความที่เราอาจจะสงสารเห็นใจ เราอยากช่วยเหลือนะ เป็นพลังงานของความใจดีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีในการช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ แต่ด้วยวิดีโอนี้เนาะ เราก็อาจจะมาลองเช็คดูนะคะว่าสิ่งที่อาจจะฉุดรั้ง ซึ่งถ้าเราสามารถจะลดได้นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเลิกซะทีเดียวกับบางเรื่องที่มันดีนะ แต่ว่าถ้ามันอาจจะเริ่มส่งผลกระทบบางอย่าง เราอาจจะค่อยๆลดลงนะ พลังงานที่อาจจะแบบ เอ่อ บางครั้งนะคะ อาจจะเสียเงินไปกับความตื่นเต้น ความที่ เอ่อ มีบางสิ่งนะคะ อาจจะทำให้เราอะรู้สึกว่า โอ้ มัน มันเร้าใจหรือว่ามันดึงดูดใจให้เราอดไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ รวมไปถึงอาจจะไปเจออะไรที่ อู้ อันนี้มันตรงใจ อันนี้มันใช่เลย อันนี้ตอบโจทย์ อยากได้ มันต้องมี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่บางครั้งอะค่ะ เราก็สูญเสียไปเนาะ เพราะมันตรงใจนะคะ พลังงานที่จริงๆ ถ้าเกิดสามารถจะเดินหันหลังเนาะ ให้กับอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าความปรารถนาความอยากได้อยากมีได้นะคะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอะค่ะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณเนาะ สามารถที่จะเหมือนเก็บเงินได้มากขึ้นไหมนะคะ หรือว่าทำให้เราเหมือนลดละสิ่งที่เราต้องการและปรารถนาได้ในระดับหนึ่งอะนะคะ คือเป็นพลังงานของการเดินหันหลังให้เลยกับ กับความอยากความปรารถนานะคะ หรืออาจจะรวมไปถึงบางครั้งอะสิ่งที่มีอยู่กับรู้สึกว่าไม่ได้ตอบโจทย์ ต้องหาใหม่ ต้องเอาใหม่ ต้องมีอะไรเพิ่มไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งได้เหมือนกันที่อาจจะทำให้รู้สึกว่า เออ อันนี้ไม่ มันไม่โอเค เดี๋ยวเอาเพิ่มละกัน เอาใหม่ดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ พลังงานที่ปฏิเสธไม่ได้เนอะในเรื่องของการที่แบบอยากจะได้อยากจะมีหรือว่าควบคุมทุกอย่าง ซึ่งบางครั้งพลังงานของความอยากควบคุมค่ะความอยากเอาชนะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง สิ่งนะคะที่อาจจะทำให้ฉุดรั้งได้เหมือนกัน เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้สิ มันต้องต้องมีต้องชนะ ต้องอยู่เหนือกว่า หรือว่าต้องเข้าไปควบคุม ต้องทำให้ได้นะ มีพลังงานของความอยากเอาชนะด้วยนะคะ อาจจะอยากมีบางสิ่งขึ้นมา จริงๆแล้วไม่ได้จำเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเหมือนเพื่อตอบโจทย์บางอย่างของเราอะนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนอยู่ภายใต้ความควบคุมของบางอย่างได้ ที่ทำให้เราถอนตัวไม่ขึ้น จนเหมือนต้องโอเคเสียอีกแล้วนะ ต้องจ่ายไปอีกแล้ว ประมาณนี้ค่ะ